สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้ฟังอยู่อุบลอำเภอโขงเจียมเด้อมายามปู่ถินกับย่าเกาะเด้อจ้ะพอได้ถามข่าวข่าวกันเนาะแม่เกาะเนาะ
จ้า
แล้วก็เฮ็ดแนวกินสู้กันแซ่บๆสู้กันกินแซ่บๆเมนูแซ่บๆนี่ล่ะได้สู้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำ
ทั้งเมืองทั้งกิน
แฟนคลับ FC เพิ่นว่าคิดฮอดย่าเกาะหลายถ่ายคลิปมาเบิ่งแน่ว่าซั่น
อ้าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเอาเฮียกอก็อยู่ดีมีแรงแข็งแรงคือเก่าหั่นล่ะ บ่เจ็บบ่ป่วยบ่จนดอก
ยังปึงปัง เนี่ยกินข้าวก็แซ่บคือเก่า
รวยพอดีบ่รวยแฮง
<laughs> เลยอยู่ว่าดิ
อืม
ฟังก็ว่าสินี่ละตำหมากกระท้อนสู้ย่าเกาะปูถินสู้ปูปูย่าย่ากินนี่ละจ้ะอาเฮ็ดสูตรโบราณเฮาสูตรข่อยเองนี่ละ บ่แม่นสูตรโบราณดอก
อืม
สูตรข่อยเอง
คือได้ก็เฮ็ดตำไป
จ้ะ ก็สิใส่นี่เนาะค่ะปลาแห้งเดี๋ยวเฮาเอาไปย่างก่อนแล้วก็ใส่ตะไคร้น้ำใส่ตะไคร้ใส่ปลาแห้งนะคะ
โอ้ยยุ่ง
อีหยังพะโล้
ปิ้ง กรอบๆแห้งๆหรือสิใหม่บุล่ะ
เดี๋ยวเราลองบีบมันสนุก
ย่างปลาแห้งๆใส่มันสินัวดี
อยากไปอยากเล่น ไปไม่ได้นะ
พริกดูๆเอา
เอาถุงน้อยนะ เฮ้ย มีถุงอันอื่นไม่ได้มั้ง ไปไม่ได้
ใส่กระเทียมด้วย กระเทียม
อันมองพ่อใหญ่ศิลป์นี่นะ
สิซุ้ม สิแก้วว่าตะกั่วร้องใหม่
ปลาน่าจะกรอบแล้วไป
ทำเบิดน้ำเปียง
ตำเบิดนั่นละทดลองเบิ่งว่ามันกรอบไปมันสิตำยาก
มันสิยื่นปากออกกับโคก โคกหน่วยครับสิแตกมันแตกกับตำบักกระท้อนซะติ
ภาคบ่ดี ก่อนตำเพราะฉะนั้นตำบักพริกไก่ตำเกือบแตก หน่วยใหญ่แล้วออกก่อนเนาะ
ใครอีกที่เมือง
กระท้อนน้อยใหญ่หลายปู
อืม
สะอ่อน
โอ้ย
เฮาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆพอได้เสวนากัน
ด้ามดำ
นี่ดาบดำนี่หน้าว่า
มันฟางเอาดวงนี่
จังบ่ฝาดแฮง
บาดบักกระท้อนให้บักพร้าวนี่
จากง่ายซ้ำบักพร้าวน้ำหอมมาโลด
เอาตัวนั้นได้ครับ
พอดีโคก
จนล้น
เหลือโคก
อู้หู
เว้าโคกใหญ่ตัวอยู่เหือนได้บ่
ตัวนี้สุกดีคักบักกระท้อนนะ
หลายเนี่ย โอ้
โอ้โหล้าง น้ำ ล้าง ให้สะอาด อันนี้
หน่อยหน่อยเห็นว่า
หนึ่งทัพพีใส่
ก็มากระท้อนนะ
บักกระท้อนนั่นละแต่มันน้อยๆ
นี่เด้
อันนี้หนึ่งทัพพีปลาร้านี่ เดี๋ยวน้ำมันก็ออกอีก มันสิเฮ็ดให้ตำเฮาเนี่ยนัวเด้ใส่ปลาป่นน่ะ เขาเจ้ายำขายก็เขาเจ้าก็ยำจั่งซี้ล่ะ
มันก็จะเอาสากออกให้
สากออกมันสากคาโคกโคกคาสาก
บ่แล้วมันสิบ่เบิด มันสิบ่เบิดบักกระท้อน
อ่ะ บีบ
จะบ่ปาดกลางบ่ตัวนี้
บ่ ตำแล้วมันกะมุ่น
บ่
แม่น
เดี๋ยวมันสิเหลือโคกแล้ว
เนาะ บักกระท้อนสองหน่วยเต็มโคกแม่พี่น้อง
เอาห้องได้นี่
เดี๋ยวเอาออกก่อน น้ำปลาป่นขึ้นมาแล้ว
ออกได้เดียวนี่
บ่หาดอก
ไปไว้นี่ลูก
อันนี้หัว
ฟางแล้วเอาไปอ่ะ
ซอยหอม ซอยตะไคร้ ซอย โอ้ย หล่นโคก
เอาไปดูว่าสุ
บ่เอาไว้นี่ซุ่ม
มันก็แซ่บ มันก็นัวนั่นแหล้ว มาเด้อพี่น้อง ท่านได้ใส่หอมกับอันอิหยังก่อเขาเอิ้น ตะไคร้
โอ้ แมงวันเข้าดี
กินแก้หวัดพี่น้อง กินหอมไล่หวัดนะคะ กินของเปรี้ยวๆไล่หวัด หวัดมันจั่งบ่มาใกล้เฮา เมื่อเช้านี่ก็ทรงคืออยู่ได้ตากฝน จามฟิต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  สูตรเฮามันไล่หวัด
โอ้ย
มาซิมแม่แม่ก่อ
อ่ะ
ตำสู่ย่าก่อกินได้อมื้อนี้
กินโลด
แซ่บคือเก่าบ่ เพิ่มปลาแดกกับน้ำปลาอีกนิดนึง
มันโคกหน่อย มันอยู่ว่าบ่ทั่ว
แต่ว่าแซ่บ เรื่องแซ่บแซ่บอยู่
คันมักสีสันก็เอาพริกป่นใส่อีก
แม่น แม่นว่าสิใส่บักพริกป่นนี่ หรือเอารสช่ำนี่บ่ แซ่บ เขามีปูดองนี่แห้งเข้ากัน
ตำมะขามหน่อยจัง
เอ้า รสชาติช่ำนี่ล่ะ คันเผ็ดโพด ผู้เฒ่าเพิ่นสิกินนำบ่ได้
อีจอย บ้วย บ้วยลงอีจอยก็โพดแล้ว
ตัวใด ตำบักหุ่งบ่
อาจารย์วันโซฟาบ่ได้ตำเดือนที่ กินนำแน่ไอ้จอยว่ะ
กินหยัง
ตำวันนี้
ว้า อ้าว พี่น้องแล้วแล้ว
เขาตำ
ตำใส่ปลาป่น แซ่บแซ่บ เป็นไดแม่เกาะ ตาแซ่บบ่ สดกินก็ได้เด้อค่ะ บ่ส้มนะ
แต่แม่หยัง
บ่ส้มบ่ฝาด ซิมซิมซิม
ก็ตำมันที่จอย
สุดยอด แซ่บ
ไม่ใส่ส่วนมาเนี่ย กินกับข้าวก็ได้เนาะ
ได้ เพราะว่าเขาใส่ปลา
แซ่บได้ลุงเลิง
มา
มันสิได้ตำใหม่บ่
เอ้า แซ่บ คันแซ่บ
แม่นตัวแม่ม่านบ่ได้กิน
กินเบิดนี่ แล้วตำให้ไหม
แม่ม่านบ่ได้กินบ่า
เอาหน่อยไปให้แม่ม่านเด้อ
มันได้กินสูตรนี่แล้วนี่
เดี๋ยว
ที่โตนมัน
กินอันนี้ก่อน
มันอยู่ไสล่ะ
ที่เตียง
เปิดมาที่
มันโควิด ตักใส่ถุงไปปรุงให้เอา
ได้ล่ะผู้เอฟอะ
แซ่บหลายเว้ย ย่านแต่ตำอยู่
ตำอีก พวกเดียวบ่พอดอก
ใช้บ่ยถิน
น่ะ เฮ้ยถินนั่นลวกไก่อยู่
เราบ่กินบ่
มาแม่เฮ้ยแซ่บแซ่บบ่ยถิน
กินมาเด้อผู้เอฟอยู่ไสล่ะ
มาเจ้าก่อนโกงไม่หัน
นั่นผู้เอฟกำลังมา ผู้เอฟกำลังมา
นะ ตำจาก10ครกก็ได้ขั้นกินไหว
มันแซ่บอีหลีอยู่ บ่ต้องใส่ดอกพริกป่นเนาะ
แม่น
มันสิฮ้อน
หืม
แล้วสิเก่าใจละยำ
ไหนก่อน
เราต้องออกกิน
บ่ แล้วสิยืดจังไดยืดเข้าหัน
นี่ เนี่ยเอารถนะ
มาเก็บนี่มาเลยครับ
มาผู้เอฟมา
แซ่บหลาย ได้สูตรใหม่ล่ะ
มันผู้เอฟแล้วเสี่ยวเข่ามาใส่กิน
กินกับข้าวก็ได้ได้
ฟางกับกระเทียมเลยจ้ะ
โอ้ยปากข่อยยังก็เจ็บคอยังนะโยม
มันบ่บาดปากต้องกินกับอะไรนะ
บ่ เบิ่งซะนะ
มันเข้ากันพอดีมันบ่บาดปากเนาะ
อ่า
กิน
แซ่บเลย
ไข่จักบาทนะ
รสโลดว่าอิ่มตำอีกอยู่
มันกินกับกระเทียมพอดีพอดี
นี่ก็กินจนหัวโอกว่ากูโดนสวรรค์เขาอยู่
กระเทียมบ่บาด
โอกสร้างแล้วจังบ่ได้เปลืองไม่แท้
ผู้สำเริงบ่กินเด้อ
กินอะไรเด้
โอ้น้อยบ่
กินหลายบ่ได้ยามเดินทาง
กินแซ่บ บักกระท้อนบ่ค่อยทายปานใด
แซ่บเลย
ฝาด
ว้าว
นั่นให้นาทินน่ะ
มาผู้ทินมา
จัดการ
อยู่ได้ก่อน
ให้ลบหน่อยพระเอกมา
โอ้ย
นั่นค่ะ
มาข้างหน้า
พระเอกคือฟันหลอแต่หมูนี่
พูดไปเขาทั้งอันไป
ไฟ
นี่แหละ
ในเอฟ
ยาก็กวยผู้
ไปเขาทั้งพุ่นเขาทั้งพุ่น
กวยอีตู้เขา
มาทั้งพี่ฮะ
ไม่ใช่เขากล้อง
ยืนยิ้มฟันบ่มีบ่
ลบหน่อยพระเอกมา โอ้ยข้าเสียเนาะ
คือแสบแต่เนาะเศร้าเบิ่งแม่นหรอกพระเอกแบบก็ดีวะ
<laughs> ฟันหรอ
เบิ่งพี่น้องยินแต่คนซาว่า
พระเอกฟันหรอ
แสบหลาย
เพิ่นเสียแล้วแม่ก็จนสิกินกับของกับน้ำมันสิพิสูจน์ว่ามันแม่นอีหลีเด้
ให้อีจอยเบิ่งอีเนี่ย
พิสูจน์เบิ่งคันบ่เสีย
ถ่ายทรมานคน
โตนะเฮ็ดอีกเอาสิเฮ็ดไปให้กินอยู่
ย่างปลา
โอ้ย
ใส่ ตำ มันหอมเด้ล่ะ มันหอมกว่าแบบเฮาตำธรรมดาอยู่พี่น้อง มันหอมกว่าอยู่เพราะว่าเฮาใส่ปลาแห้ง
มีปลาแห้งมี
กระเทียม
มีตะไคร้ตัดกันพี่น้องเลยหอม
สูตรสมุนไพร
สมคำเขาซาเขาลืออยู่หรอก ถ้าพ่อแม่ขอราศีกับเขากับน้ำ
กับข้าวก็ได้
อย่ามาว่าให้ลูกไผ่ขอได้ว่ามายามตำมากระท้อนนี่บ่ให้ย่ากิน เขากินงัวอิดล่ะจนเบิดเป็นโต
บ่ได้ทายให้เบิ่ง
บ่ได้ให้เบิ่งมันยากกับสร้างหลาย
ยังก่อนกินทั้งงัวหน่อยทั้งงัวใหญ่อยู่วะ
เออ
งัวหน่อย
งัวน้อยก็กินงัวใหญ่ก็กิน มันบ่หักบ่ได้เอาออกให้เบิ่ง
ก็สิบ่ค่อยได้ทายนี่เฮาเฮ็ดหยังของเฮายากหยัง
ยากนำสร้างเฮ็ดเฮือนแหน่
ยาก
หลายอย่างฝนก็ตกฟ้าก็ฮ้อง
เฮ็ดหลายแนว จ้า ฝนตกก็บ่ได้ทายเนาะเพื่อ
มึงป่าห้องว่าหยาด
พี่น้องไอ้นายมันคืนมาเขาไปคืนนายมันนี่ก็โทษไปหาหมอโลดแล้ว
พระเอก พระเอกตายว่าจ้ากันคืนไหนเหมือนนี้
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
เราเป็นหยังเขาซ่องกล้องให้อยู่ ลงไปในช่อง
ตามันสิหอดหมอนเด้
กับกระเทียมเด้อ
โอ้แสบดีหลายเว้ย งานในเมื่อโคกใหม่เนาะ
พกมันหน่อยโพดจังเนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ สมคำลำลือคนนี้หรอก
ให้ถึงกับว่าใส่รถนะ
คันพกไงนี่ที่ตำจากหาหน่อยคนนี้
กินกับข้าวก็ได้เนาะ
ได้ น้ำปลาเนาะ
โอ้ยพวกกิน
กินเลยดิ ได้สองโบก
ตำขายกับขายเหรอ
ไอ้มีพอหรือยัง
สูตรไหม สูตรเขาเอง เดิน
เออบอกเอกว่าเออ
สดน้ำก็ได้
โอ้ยคือหอดไปอย่าร้องเนี่ย
เนาะก็เอิ้นแล้วมา ก็เป็นอันนั้นมันบ่
อืม
เทียมหัวหน่อยหน่อยได้ดิ
ข้าวหมอน้ำสี
มันกระเทียม
ขัวอันนี้น้ำเนื้อสิตำกิน
กระเทียมโตเขากินนี่บ่อันที่มันเผ็ดมันก็บ่เผ็ดกินไปนะ
ขัวกิน